สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เพจรุ่งฟ้าพาปัง by แม่ก้าซะป๊ะอย่างนะคะ คลิปแรกเพจรุ่งฟ้าก็จะขอแนะนำโฮมสเตย์เล็กๆ ที่อยู่ในหมู่บ้านหนองหลวง อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก ให้ทุกท่านได้รับชมค่ะ นั่นก็คือ บ้านสวนน้ำพุน้ำอุ่นโฮมสเตย์ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยว ญาติสนิทมิตรสหายที่กำลังมองหาที่พักแบบสบายๆ สไตล์ลูกทุ่ง ก็ขอเชิญชวนมาพักที่บ้านสวนน้ำพุน้ำอุ่นโฮมสเตย์แห่งนี้นะคะ จุดเด่นของโฮมสเตย์เราก็คือที่พักสะอาด ราคาสบายกระเป๋า มีห้องทำครัวให้บริการ พักแบบสบายๆ เสมือนอยู่บ้านของตัวเอง และที่สำคัญที่สุด ที่เป็นจุดเด่นของหมู่บ้าน ก็คือมีอุโบสถไม้สักทอง ให้ทุกท่านได้เยี่ยมชมและกราบไหว้ค่ะ สำหรับแรงบันดาลใจที่เกิดเป็นโฮมสเตย์ จริงๆ ที่ตรงนี้ซื้อเอาไว้เพื่อพักผ่อน หลังจากที่เราปิดร้านของชำ แล้วเราก็มาพักผ่อนกันที่นี่ ซึ่งร้านค้ากับโฮมสเตย์อยู่ไม่ไกลกัน ใช้เวลาในการขับรถแค่ 2 นาทีนะคะ เราเป็นคนชอบตกแต่ง ปลูกต้นไม้ดอกไม้เป็นทุนอยู่แล้ว จึงได้ปรับปรุงภูมิทัศน์จากบ้านที่น่ากลัวก็เป็นบ้านที่น่ามอง จนคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าเราเปิดเป็นบ้านพักให้เช่า จึงมีคนมาถามเช่า รายวันรายคืน อยู่ไม่ขาดสายนะคะ จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่เกิดไอเดียขึ้นมาเป็นโฮมสเตย์แห่งนี้ค่ะ บ้านสวนโฮมสเตย์ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ พื้นที่ของเรามีประมาณเกือบ 2 ไร่ โฮมสเตย์เราเป็นโฮมสเตย์เล็กๆ แต่อนาคตเราจะมีการขยายและพัฒนายิ่งๆ ขึ้นไปค่ะ ขอบคุณค่ะ